สมรภูมิรบเพิร์ลฮาร์เบอร์เป็นการจู่โจมของกองกำลังพิเศษทางอากาศที่บัญชาการโดยจอมพลเรืออิโซโรกุ ยามาโมโตะผู้บัญชาการกองทัพเรือผสมแห่งกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่นจู่โจมทางอากาศใส่กองทัพเรือสหรัฐที่ท่าเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์ในหมู่เกาะฮาวายของสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมปี 1941 และการโจมตีของญี่ปุ่นในครั้งนี้ใช้รหัสชื่อว่าปฏิบัติการ AI อันนำไปสู่การประกาศเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 2 ของสหรัฐอเมริกาในเวลาต่อมา เป้าหมายหลักของการบุกถล่มฐานทัพเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์ของญี่ปุ่นเป็นการปฏิบัติการป้องกันเพื่อไม่ให้กองเรือแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกาเข้าแทรกแซงการปฏิบัติการทางทหารของญี่ปุ่นที่กำลังจะวางแผนยึดหมู่เกาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปฏิบัติการของญี่ปุ่นเริ่มต้นขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ 7 ธันวาคมปี 1941 เวลา 7:48 น.ตามเวลาฮาวาย ในขณะที่อเมริกาไม่มีโอกาสได้รู้ล่วงหน้าเลยแม้แต่น้อยโดยการส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินเข้าใกล้กับอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ให้ได้มากที่สุดแล้วนำเครื่องบินบรรทุกระเบิดบินขึ้นในระดับต่ำเพื่อหลบหลีกคลื่นเรดาร์ ในขณะที่อเมริกามีการตรวจพบเครื่องบินราวๆ 400 ลำซึ่งกำลังมุ่งหน้าเข้ามายังอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ แต่พวกเขาก็เข้าใจผิดว่าเป็นเครื่องบิน B-17 ของตนที่กำลังบินกลับมาจากประเทศจีน เครื่องบินทิ้งระเบิดของกองทัพญี่ปุ่นบินใกล้เข้ามาเรื่อยๆในขณะที่ทหารเรือของสหรัฐส่วนใหญ่ กำลังพักผ่อนและตกปลาอยู่ ฐานทัพสหรัฐถูกโจมตีโดยเครื่องบินญี่ปุ่น 353 ลำที่ประกอบไปด้วยเครื่องบินขับไล่เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบทิ้งดิ่งและแบบทิ้งระเบิดตอร์ปิโดลงน้ำใส่เรือรบของสหรัฐที่กำลังจอดนิ่งอย่างสงบ เครื่องบินรบที่จอดนิ่งอยู่กลางรันเวย์ถูกถล่มยิงด้วยห่ากระสุนและถูกทิ้งบอมเสียหายเป็นจำนวนมาก เรือรบพิฆาตแห่งกองทัพสหรัฐ 8 ลำถูกถล่มเสียหายอย่างหนัก ฝูงบินรบญี่ปุ่นยังสร้างความเสียหายแก่เรือลาดตระเวนอีก 3 ลำเรือพิฆาต 3 ลำเรือต่อสู้อากาศยาน 1 ลำและเรือวางทุ่นระเบิด 1 ลำถูกทำลายเสียหายอย่างหนัก แต่ทว่าสถานที่ตั้งฐานทัพสำคัญอย่างโรงไฟฟ้าอู่ต่อเรือโรงซ่อมบำรุงโรงเก็บเชื้อเพลิงและคลังเก็บตอร์ปิโดตลอดจนสะพานเทียบเรือดำน้ำกลับรอดพ้นจากการโจมตี และอาคารกองบัญชาการซึ่งเป็นที่ตั้งของฝ่ายข่าวกรองของกองทัพก็ไม่ถูกโจมตีไปด้วย การบุกโจมตีอย่างไม่ทันให้ได้ตั้งตัวครั้งนี้ของญี่ปุ่นได้สร้างความตกตะลึงให้แก่กองทัพสหรัฐและประชาชนชาวอเมริกันเป็นอย่างมาก ภายหลังเศษซากปรักหักพังของกองเรือเครื่องบินและซากศพของทหารอเมริกันจำนวนนับไม่ถ้วนรุ่งเช้าของวันที่ 8 ธันวาคมประธานาธิบดีแฟรงคลิน รูสเวลต์ประกาศสงครามกับญี่ปุ่นและมีคำสั่งให้อเมริกาเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 โดยทันทีทั้งในเขตสงครามแปซิฟิกและในยุโรป